สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราก็จะมาแชร์ยับความลับของความสัมพันธ์ มือที่สามกับคนรักเก่าของคุณ ว่าเขาสองคนเนี่ย ประสบพบเจอวิบากกรรมชะตากรรมชีวิต เวรกรรมเรื่องอะไรที่ทำให้เขาสองคน เหนื่อยหน่ายท้อแท้มากที่สุดตอนนี้เวลานี้นะคะ เจาะลึกเจาะประเด็นนะคะ ผลบุญผล กรรมที่เขาเคยทำไว้เนี่ยนะคะมันจะช่วยเหลือเขาได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนึกถึงใบหน้าของเขาสองคน นะคะ วันนี้ก็มี ไมค์นะคะไร้สายมานำเสนอเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะบ้านบ้านส้มให้ไว้ใต้คลิปนะคะไมค์โฮโก้ราคาไม่แพงนะสองร้อยกว่าบาทนะไม่เกินสามร้อยนะคะก็มีหรือว่านะแบบคู่นะคะ สี่ร้อยกว่าบาทนะไม่เกินห้าร้อยก็มีนะคะหรือว่าใครที่แบบ มีทุนนะคะที่จะเป็น อ่าเรียกว่า option หลายอย่างนะคะใช้ได้ทั้ง Type C แล้วก็ใช้ได้ทั้ง เรียกว่า iPhone อย่างเงี้ยนะคะก็ก็มีให้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้บอกว่าไมค์ตัวเนี้ยที่ใช้อยู่เสียงดังฟังชัด มากๆเลยแม้แต่ลมหายใจ <laughs> ยังดูดเข้าไปนะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะตัดเสียงให้ไหมเสียงที่แบบดังข้างบ้านอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็ ถ้าแบบมีอะไรแนะนำ นะหรือว่ามีของดีๆมาแนะนำนะคะอยากให้แม่หมอช่วยโฆษณา ประชาสัมพันธ์ขายให้ก็ ทักมาได้เลยนะคะรับโฆษณาสินค้านะคะแต่ก็ต้องขอใช้ดูก่อนเนาะอันนี้คือใช้ดีก็เลยมาบอกต่อนะคะราคาไม่แพงมาก จริงๆแล้วคือซื้อมาหลายหลายหลายอย่างหลายกล่องมากเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนะคะไม่ได้แบบ อ่าของเก่าที่ซื้อมาเนี่ยใช้แบบเดียวพังพัง นะคะก็เลยว่ารุ่นนี้จะอยู่ได้นานไหมมาดูกันแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยนะคะเสียงชัดมากกว่าตัวเก่านะคะจริงๆแล้วคือมีไมค์เยอะมากนะคะมี ทำคลิปแบบมันก็ต้องมีหลายอย่างนะคะเนี่ยก็แบบเนี้ยก็มีนะเพื่อนๆบอกเลยว่า เป็นคนลงทุนเหมือนกันนะใครใครบอกว่าไม่ลงทุนลงทุนมากนะคะ กับการที่แบบจะมาทำคลิปอันนี้ขอนอกเรื่อง นอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยเห็นไหมซื้อมาเยอะแต่จริงๆแล้วเยอะกว่านี้อีกนะคะบางอันใช้ไม่ได้ก็ทิ้ง อันนี้คือยังยังใช้ได้อยู่แต่อันเนี้ยสองอันเนี้ยคือพังแหละ เสียดายตังค์มากเลยเสียบแป๊บเดียวพัง นะยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ อัดคลิปได้คลิปเดียวก็ไม่ชัดแล้ว ก็มาบอกต่อนะคะ เพื่อนๆที่บอกแนะนำนะคะ บอกว่าแม่หมอเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์อัดคลิปใหม่นะ ก็กว่าจะหาไอ้ที่ดีๆหน่อยอ่ะ มันหายากเหลือเกินนะคะ ก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่นะคะ ก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแหละนะคะ มาเข้าเรื่องกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ สามารถกดข้ามไปได้เลยนะ ใครนะไม่ไม่สนใจ นะที่จะอุดหนุนใหม่นะคะ หรือว่ามียี่ห้ออื่นมาแนะนำก็บอกต่อกันได้นะคะ เวรกรรมที่ตามทันความสัมพันธ์ของมือที่สามกับคนรักเก่า ตอนนี้เวลานี้เขาเจอวิบากกรรมอะไรที่มันหนักหนาสาหัส นะที่ทำให้เขารู้สึกแย่มากๆ แต่เขาบอกใครไม่ได้นะคะ มาดูลัคนาราศีที่โดดเด่น นึกถึงใบหน้าของเขา นะรักสามเศร้าเราหลายๆคน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม มาราศีเมษราศีพิจิก เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรมกร ลิบราราศีตุลธาตุลม อควาเรียสราศี กุมธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ รอเชอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา เรา นะคะหลายๆคนเดี๋ยวขอปรับไมค์หน่อย แต่ตัวนี้นะคะ ไมค์ตัวนี้คือเขาจะเสียบตรงกลางตัวเครื่องนะคะ แล้วมันจะมีพื้นที่ในการที่ หนีบนะคะ จากตัวจับโทรศัพท์เนี่ยน้อยมาก ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังว่าจะร่วงนะคะ ต้องหมุนแน่นๆนะเพื่อนๆ ส่วนใครที่แบบเออตัวนี้คือจะจะมีที่เสียบแบบเป็นแบบ อ่า ไทป์ ซี แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้มีพื้นที่ในการ อ่าขาตั้งไมค์เนี่ยนะคะ ขาตั้งโทรศัพท์ มันหนีบได้สะดวก แต่อันเนี้ยคือมันไม่ไม่แนะนำนะคะ มันไม่ดี เมื่อกี้ อืม วันที่ไม่เป็นไรเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของคุณณตอนนี้เวลานี้ นะคะ มีสิ่งดีๆ หรือว่าบุญกุศลที่หนุนนำดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ เป็นเรื่องอะไร บุญกุศลที่หนุนนำดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ เป็นเรื่องอะไรบ้าง สิบเรื่องสิบใบนะคะ ซึ่ง กว่าที่เราจะได้เจอบุญกุศลที่ดีๆเนี่ย เราก็ผ่าน ปัญหาชีวิตผ่านมรสุมมาเยอะนะคะ ฉะนั้นมาดูเรื่องดีๆของคุณก่อน ใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบพลังงานพลังบุญนะคะ ไพ่ Oracle ของคนไทยนะคะ ของอาจารย์เนี่ยนะคะ สมบูรณ์สุข มีลายเซ็นให้ด้วยนะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลย สำหรับใครที่ชอบสนใจที่จะอ่านไพ่นะคะ รูปภาพไพ่ Oracle ตัวของคุณนะคะ ทำไมจับได้แหวนบ่อยจัง พลังงานของตัวของคุณซึ่งเป็นคนที่มีคุณค่า นะคะ คุณค่าเนี่ยอาจจะเป็นความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดของคุณ หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทองที่คุณมีนะคะ แหวนคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวมแหวน หรือว่ามีแหวนนะคะ ตามนิ้วมือของคุณด้วยนะคะ และพลังงานของ เพื่อนนะคะ สังคม หรือว่าชีวิตของคุณน่ะ แวดล้อมไปด้วยเพื่อนแล้วก็สังคมที่ดีชื่นชมสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำ คุณมีเพื่อนๆสังคมที่ดี มีคนที่รักคุณ มีคนที่ ช่วยเหลือคุณ รับฟัง รับรู้เรื่องราวปัญหาของคุณนะ ไปกินไปเที่ยวไปสนุกสนานร่าเริงนะคะ มีความสุข และตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากๆ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ ความทุกข์ปัญหาทุกอกทุกใจ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ ปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ หัวใจของคุณเข้มแข็ง เป็นเหมือนเหล็กนะคะ ที่ค้อนเนี่ยทุบไม่ได้เลย หรือว่านะเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องกระจิบกระจ้อยร่อยนะคะ เรื่องที่แบบเป็น เรื่องที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยรำคาญใจเนี่ยก็ทำอะไรคุณไม่ได้ และพลังงานของคุณ ไพ่ออกมาบอกว่าให้รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ เอ่อ ตรวจสุขภาพ แล้วก็นะตรวจในเรื่องของชีพจรนะ หัวใจอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าให้ดูแลในเรื่องของการกินนะคะ อาหารการกินไขมันในเส้นเลือดนะคะ เพราะว่ามีเรื่องของชีพจร มีเรื่องของการเต้นของหัวใจอยู่นะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตัวของคุณนะมีในเรื่องของการที่คุณจะได้รับการชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสนะให้หลุดพ้นในเรื่องของปัญหา บางคนท่านฝึกฝนในเรื่องของการนั่งสมาธิ บางคนท่านนะคะ มีเรื่องของการตื่นรู้นะคะ ดวงตาที่สาม บางคนท่านฝึกฝนในเรื่องของจิตวิญญาณ นะคะ เอ่อ ดวงตาที่สามเปิด หรือว่าฌาน ญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นญาณจักระนะคะ ที่จะเหมือนทำให้คุณตื่นรู้ได้ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ และไพ่นะคะ กรรมการยื่นใบแดงให้ ตัวของคุณอาจที่จะถูก นะคะ ใครบางคนหรือว่าถูกการตัดสินลงโทษ ใบเตือนให้ยุติให้หยุดทำอะไรบางอย่าง หรือว่าให้คุณไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เรียกว่าพลังบุญพลังบารมีของคุณกำลังจะหมดให้ไปสร้างบุญสร้างกุศล แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ ชื่อเสียงการงานการเงินสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ และไพ่ไพ่ในเรื่องของการที่คุณมีคนที่คอย เรียกว่าชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสนะ เห็นความรู้ความสามารถเห็นความโดดเด่น ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณ มีคนที่แบบมาปลุกความฝันให้กับคุณ มาชี้แนะช่องทางโอกาสให้กับคุณนะคะ ในเส้นทางของคุณให้คุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้นะ บางท่านอาจจะมีชื่อเสียงมีโอกาสดีๆ เป็นนักร้องนักแสดงนะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ เป็นครีเอเตอร์ก็ได้เช่นกัน และนะพลังงานของคุณอาจจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเพศที่สามนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความรักของคุณ คู่ครองคนรักของคุณ หรือว่าแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะคะ มีความรัก มีคนที่แบบเหมือนมาสนใจมาชอบนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการรอคอยนะคะ การรอคอยที่จะไปสู่เป้าหมายในชีวิตนะคะ มีรถมานะ หรือว่าคุณรอคอยรถที่มาเทียบท่าหรือว่าเส้นทางโอกาสที่คุณกำลังเดินอยู่เนี่ยนะคะ คุณจะต้องเหมือนกับรอคอยแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลา รถก็จะมารับคุณไปส่งถึงเป้าหมายของคุณนั่นเอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ฉะนั้น มา ซึ่งคุณจะมีความโดดเด่น นะ จะมีดวงดี จะมีสิ่งดีๆคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ส่วนพลังงานของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณเนี่ย เมื่อเขามีการทรยศหักหลังในความสัมพันธ์นะคะ เขาทำร้ายหัวใจของคุณ เขาเลือกกันและกันไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ชีวิตของพวกเขาเจอวิบากกรรมหนักๆเนี่ย เป็นเรื่องอะไรที่เขาบอกใครไม่ได้ นะคะ ชีวิตของพวกเขาสองคนคนรักเก่าของคุณ กับมือที่สามเจอวิบากกรรมหนักๆนะที่เขา บอกใครไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องอะไร เขาเจอแล้วหรือยังนะคะ วิบากกรรมของคนรักเก่าของคุณ กับมือที่สามนะคะ เรื่องที่เขาต้องเจอ เป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้ เขามี การสำนึกผิดนะคะ ในสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้วหรือยัง กรรมหนักๆที่มือที่สามและคนรักเก่าของคุณเจออยู่ หรือว่าเจอแล้ว เด็กถือถ้วยกลับหัว อืม The Justice ความรัก ความสัมพันธ์ที่เขาเลือกกันและกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เวลานี้ แม้แต่กฎหมายยังไม่ช่วยเหลือเขานะคะ แม้แต่กฎหมายนะคะ ยังไม่เข้าข้างเขาเลยนะ ไม่ว่าเขาจะมีทะเบียนสมรส ไม่ว่าเขาจะเอ่อเป็นคนที่ถือกฎหมายเอง ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยเหลือเขา เพราะว่ามีพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะไปทำตัวไม่ดีนะคะ เออ อาจจะเหมือนกับว่านอกใจ นอกลู่นอกทางนะคะ แล้วก็กฎหมายก็ช่วยเหลือไม่ได้ เพราะว่าเขาทำผิดกฎหมายนะคะ แล้วทำให้ตัวของเขาต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนั้น อาจจะเป็นมือที่สาม หรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ ยกตัวอย่างเหมือนท่านสมาชิกที่มาคอมเมนต์บอกว่า อ่า สามีคนรักเนี่ย ไปมีความสัมพันธ์กับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ อาจจะถูกนะ กฎหมายหรือว่าพ่อแม่ของเด็กคนนั้นน่ะเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆนะเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินไป หรืออาจจะเป็นมือที่สามด้วยก็ได้ ที่ดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาแม้เขาจะมีทะเบียนสมรสนะกับคู่รักคนรักของคุณก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วทะเบียนสมรสก็ช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้เพราะว่าเขาไปคบชู้นะคะ แม้เขาจะมีการจดทะเบียนสมรสกับคนรักของคุณ คนรักของคุณก็เอาเรื่องนะคะ เอากฎหมายมาโต้ตอบนะก็เรียกร้องนะคะ ค่าเสียหายกลับคืนมา หรือว่าจบเลิกรากันโดยที่คนรักของคุณไม่ต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองอะไรให้มือที่สามเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาสองคนนะคะ ณตอนนี้เวลานี้ และเรื่องต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาสองคน ปัญหาการเงิน ปัญหาความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่เคยมีความสุขเลยนะ ไม่เคยมีในเรื่องของการกินกันอยู่ที่ดีเลยนะ ลำบากในเรื่องของการเงินมาตลอดนะ ทำงานหนักมาตลอดนะคะ เออ กระเบียดกระเสียนตัวเองมาตลอดเวลา ตั้งแต่เลือกไปอยู่ด้วยกันเนี่ย ตั้งแต่คิดว่าเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน ตั้งแต่คิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เออ ได้เจอคู่รัก ได้เจอคนที่ดีนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วไปอยู่ด้วยกันเนี่ย เจอปัญหาการเงิน เจอปัญหาความสัมพันธ์ เจอเรื่องทุกอกทุกใจนะ ต้องจับตาดู ต้องสอดส่องดูพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เครียดกับความเจ้าชู้ เครียดกับพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ มีความไม่ไว้วางใจตลอดเวลา นะเพราะว่าคนคนใดคนหนึ่งที่แบบมีพฤติกรรมเจ้าชู้นะคะไม่ซื่อสัตย์ไม่มั่นคงต่อคนรักของตัวเองหาโอกาสที่จะจบที่จะเลิกอยู่ตลอดเวลานะคะวิ่งไล่ตามเหมือนเอ่อวิ่งไล่จับปูใส่กระด้งอะนะคะก็เลยทำให้ชีวิตรักไม่มีความสุขเลยแม้จะคิดว่าเป็นเนื้อคู่กันก็ตามนะคะ และเรื่องที่สามที่วิบากกรรมของมือที่สามกับคนรักเก่าของคุณได้เจอ มันมีการที่ เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วกับการที่พยายามอยากจะมีความสุขอะ ร่วมกันอะนะคะเริ่มที่จะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ พยายามประคับประคองหรือว่าเลือกมาแล้ว เริ่มที่จะปล่อยปล่อยปละละเลยเธอจะไปบริหารเสน่ห์กับใครเธอจะไปคุยกับใครเธอจะไปทำอะไรกับใครที่ไหนนะปู้ยี่ปู้ยำตำแหลกที่ไหนก็ไปเลยประมาณที่แบบเหมือนอยู่เป็นครอบเป็นครัวกันนะคะอีกคนนึงก็ไปโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์นะกับสังคมที่ทำงานเพื่อนฝูงหัวหน้างานอะไรเงี้ยนะคะเรียกว่าคืออยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวก็จริงแต่อีกคนนึงนะคะไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะโดยที่แบบ มีผู้คนมีสังคม มีอ่าเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังนะว่าภรรยาเธอสามีเธอเนี่ยโอ้ไปโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์เจ้านายมาส่งที่บ้านขับรถมาส่งที่บ้านอารมณ์เนี้ยหรือว่าเหมือนกับมีคนมาเปย์มีคนเอาเงินมาให้ นะคะหรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่คิดอยากจะนอกใจ ประมาณที่เหมือนกับว่าคืออยู่ด้วยกันมีปัญหาการเงินไงก็เลยไปแอบ ไปแอบมีความสัมพันธ์นะกับคนอื่นแล้วก็เอาเงินมาดูแลคนในครอบครัว เพราะว่า มีใครคนใดคนหนึ่งที่เหมือนกับไม่รับผิดชอบนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวอ่ะฉันก็ต้องไปหานอกบ้านสิก็เธอไม่เอามาให้ฉันเนี่ยเธอเป็นสามีแต่เธอได้รับเงินเดือนแล้วเธอไม่เอาเงินมาให้ฉันเลยฉันไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนฉันก็ต้องทำแบบนี้แหละนะคะไปหาหยิบยืมไปไปหว่านเสน่ห์ไปใช้เสน่ห์ นะคะกับคนอื่นๆกับสายเปย์นอกบ้านนะคะ ไปแอบไปแอบอ่าเรียกว่าโบ๊ะบะกับคนนอกบ้านสายเปย์นอกบ้านเอาเงินมาเลี้ยงดูคนในครอบครัวก็เพราะว่าสามีไม่ดูแลลูกไม่ดูแลค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวเนี่ยนะคะคือมันเป็นแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาทำจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขามีปัญหาการเงิน นะคะเพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย และมันมีความคิดที่ใครคนใดคนหนึ่งคิดอยากจะกลับไปหาความสัมพันธ์เก่า ซึ่งความสัมพันธ์เก่าก็คือคุณ คุณเป็นคนรักเก่าเป็นแฟนเก่า ใครคนเนี้ยก็เป็นคนรักเก่าของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นมือที่สามก็ได้ แอบอยากจะกลับมา แอบอยากจะติดต่อมาหาคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เพราะคิดว่า นะคะ คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าคือที่พึ่งที่ดีที่สุดนะ เป็นคนดีที่สุดของฉันในตอนนี้นะคะ คือมองหาใครไม่เจอแล้วอ่ะ นอกจากคุณเท่านั้น ซึ่งเขาก็น่าที่จะมีการรับรู้หรือว่าส่องดูชีวิตของคุณด้วยว่าชีวิตของคุณมีความสำเร็จ กินดีอยู่ดีมีความสุข และคุณก็ไม่ได้มีใครด้วย อ่า การที่คุณไม่มีใครเนี่ย คุณรอเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่นะคะ เออ ลอง เดี๋ยวลองติดต่อกลับมาหาดูซิ เผื่อคุณจะมีน้ำจิตน้ำใจนะคะ เออ ต้อนรับเขาอารมณ์นี้เลยนะ นี่คือสิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งคิดนอกใจความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เวลานี้ และวิบากกรรมอะไรที่มือที่สาม เอ่อ มือที่สาม หรือว่าคนรักของคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวจริงของกันและกันแล้วนะ เออ มีการนอกใจกันและ มีใครคนหนึ่งที่แบบเหมือนจะไปจีบไปสานสัมพันธ์ หรือว่าไปเริ่มต้นใหม่นะคะ คือไม่รับผิดชอบแล้ว ฉันไม่รับผิดชอบ ฉันไม่เป็นภรรยาไม่เป็นสามีให้เธอแล้วนะ เพราะว่านะมีการไปปันใจให้กับความสัมพันธ์อื่นอยู่นะคะ ไปนอกใจอยู่ไปสานสัมพันธ์อยู่นะ แล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์ที่นอกใจเนี่ย จะ ช่วยเหลือได้อารมณ์นี้นะคะ หรือว่ามีการแอบคบแอบคุยอยู่อะ เพราะไนท์ถือถ้วยเนี่ย ไปจีบไปสานสัมพันธ์ไปเริ่มต้นใหม่อยู่ แล้วก็นะคะ ความสัมพันธ์เก่าไม่เอาแล้ว แต่นะก็มีความเครียดที่ว่า เออ ฉันจะจบ ฉันจะเลิกได้ไงเนี่ย เออ ฉันจะหาเรื่องหาราวเลิกแบบที่ฉันไม่ต้องช่วยเหลือ support อะไรเลยได้ไหม อารมณ์นี้ นะคะ เพราะว่ามันมีความที่ หักหลัง แทงข้างหลังกันด้วยนะคะ มีชู้มีกิ๊ก แต่ไม่อยากจะ จ่ายนะ หรือว่าไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรเลย แม้แต่นิดเดียวอยากจะไป นะ อยากจะไปแต่ตัว อยากจะไปหาความสุข อยากจะเอาตัวรอดเพียงคนเดียว และวิบากกรรมที่มือที่สามและคนรักเก่าของคุณ กำลังเจออยู่ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ เหมือนรู้ความจริงแล้ว รู้นะ ว่าเธอนะ ไปมีความสัมพันธ์อื่นนะ ไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวนะคะ ใช้รูปร่างหน้าตา ของตัวเองเนี่ย ไปหาความสุขใส่ตัวเอง โดยที่ไม่สนไม่แคร์ว่า มีครอบครัวอยู่ นะอาจจะเป็นมือที่สามหรือว่าคนรักของคุณ ไม่สนว่าแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้ว ฉันจะไปหาเศษหาเลย เพราะว่าคนคนนี้ดีกับฉันมากๆนะคะเออหอมกว่าดีกว่าเด็ดกว่าแซ่บกว่า นะคะ ไปหลงไหลความสัมพันธ์อื่น ไปหลงไหลรูปร่างหน้าตา ไปหลงไหลความเด็กกว่า ไปหลงไหลความอิสระของใครคนหนึ่งอยู่ โดยทิ้งให้ อีกคนหนึ่งที่ดูแลครอบครัว นะคะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย แต่เหมือนกับว่ารู้นะ แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้นะคะ เธออยากจะทำอะไร เธอก็ทำเลย เดี๋ยวฉันกำลังรวบรวมเอ่อรวบรวมหาข้อมูล หาหลักฐานที่จะมัดตัวเธอจับผิดเธอให้ได้นะเอาผิดให้ได้เลยตอนนี้นะ มีการรวบรวมหาข้อมูลหาหลักฐานอยู่นะคะ ที่จะเลิกที่จะจบโดยที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย และ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ มีการติดต่อพูดคุย ขอความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน นะคะ แล้วก็เหมือนกับ ปิดเงียบอ่ะ มีการที่ติดต่อพูดคุย ขอความช่วยเหลือจากคน คนรักความสัมพันธ์ นะคะ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน อารมณ์นี้ นะคบกันแบบเป็น friend with benefit นะคะ มีความเป็นเพื่อน มีความเป็นสังคม นะ มีในเรื่องของการที่อ่าอาจจะมีความรักมีความชอบ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน แล้วก็ แสดงออกถึงความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ไม่ต้องการให้เธอเป็นมากกว่านี้ นะ เป็นเพื่อนในที่ทำงาน แต่นะคะ ถึงเวลาที่แบบ อยากจะแซบกันนัดไปเจอกันอะไรเงี้ย เพื่อนๆรู้สังคมรู้ แต่ไม่มีใครปริปากบอก นะคะอาจจะเป็นทั้งคนรักเก่าของคุณหรือว่ามือที่สามด้วย เพราะว่ามีพฤติกรรมที่เหมือนกับว่า แอบแซบกับคนอื่น แล้วนะเพื่อนๆสังคมรู้หมดเลย แต่ สองคนเนี้ยต่างคนก็ต่างไม่รู้เรื่องกันและกันนะคะ ปิดบังหรือว่าไม่เชื่อก็ได้นะ มีความไม่เชื่อ นะ เพราะว่าเพื่อนๆสังคมเนี่ยคอยปิดบังให้อยู่ นะคะ ก็แอบแซบกับคนอื่น นะคะ ทั้งๆที่เหมือนกับว่าคืออาจจะไปรับไปส่ง นะคะ กันและกันอยู่หรือว่ายังมีความรักเป็นครอบครัวกันอยู่ แต่เพื่อนๆแล้วก็สังคมเห็นว่ามีรถของใครก็ไม่รู้ มารับมือที่สามนะไปกินข้าวข้างนอก หรือว่าอ่าคนรักเก่าของคุณไปรับใครก็ไม่รู้ ไปกินข้าวตอนเย็นนะคะ แล้วก็ไม่กลับมาอะไรเงี้ย มันมีพฤติกรรมแบบนี้ที่เพื่อนๆแล้วก็สังคมรู้ แต่พูดแล้วก็บอก ให้มือที่สามหรือว่าคนรักเก่าของคุณไม่ได้ เขาสองคนยังต้องร่วมชดใช้วิบากกรรมกันอยู่นะคะ เออเขายังมีปัญหาเขายังมีวิบากกรรมที่มันไม่จบไม่สิ้นอ่ะแม้เขาจะรู้สึกทุกข์ทรมานใจแค่ไหนก็ตามนะคะวิบากกรรมตรงนี้มันยังไม่จบนะคะมันจะต้องทำให้เขาสองคนเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งที่ ไม่อยู่ในความสัมพันธ์อีกแล้วหรือว่ายอมรับชะตากรรมหรือว่าสำนึกผิด นะคะในสิ่งที่ทำกับคุณ เหมือนสำนึกจริงๆอ่ะนะคะยอมรับชะตากรรมจริงๆจนแบบเรียกว่า เออมีปัญหาสุดๆเลยนะคะใครก็ช่วยเหลือไม่ได้คือต้องสำนึกผิด นะต้องอ่าเรียกว่าต้องไปโกนหัวอ่าบวชชีพราหมณ์เลยแหละประมาณเนี้ยถึงจะทำให้ตัวของพวกเขาหลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมได้ถ้าเขาไม่สำนึกผิดถ้าเขายังทำพฤติกรรมแบบซ้อนกันไปซ้อนกันมาเออเธอทำได้ฉันก็ทำได้อะไรเงี้ยนะวิบากกรรมก็ไม่จบสิ้นเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์ที่แบบเธอมีชู้ฉันก็มีชู้แต่กลับมาอยู่บ้านเดียวกันอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอยู่กับความทุกข์ทรมานอยู่กับวิบากกรรมนะเขาถ้ามันไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอ่ะเขาก็ต้องเจอวิบากกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่านะจนกว่าจะมีใครคนหนึ่งยอมเดินหนีนะยอมหันหลังให้นะยอม ยอมในเรื่องของการที่ เจ็บปวดทุกข์ทรมานอะนะคะนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องเจอ นะท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ รักษากันไว้ได้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะมีการต้องแยกจากกันมีการต้องจบความสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกันไม่ได้ต่างคนต่างไป นะเพราะว่าวิบากกรรมในเรื่องของศีลข้อสามเนี่ย มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน นะคะปัญหาการงานปัญหาบุคคลรอบข้าง นะปัญหาความไม่เจริญก้าวหน้าในชีวิตนะทำธุรกิจการงานอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จถูกเจ้ากรรมนายเวรขัดขวาง นะคะความร่ำรวยความสำเร็จความรักจอมปลอม อยู่ด้วยกันไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วต้องแยกทางกันนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องเจอนะคะฟังแล้วไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหัวเราะ <laughs> นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ